สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เช่นเคยครับผม วันนี้นะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไฟล์เสียครับผม ตอนที่ผมได้แกะกล่องนะฮะนี่ฮะผมได้แกะกล่องไปแล้วนะฮะนี่ฮะได้แกะกล่องไปแล้วนะฮะทีนี้ครับไฟล์เกิดมีปัญหานะฮะแล้วก็หยุดอัดแล้วก็ไฟล์ก็หายไปเลยครับ เด้งหายไปเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้นะครับ ผมเพิ่งได้กล่องวัสดุมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วผมได้แกะไปแล้วนะฮะเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเป็นนี่ฮะเหรียญรุ่นแรกนะครับสองพยัคฆ์นะครับหลวงตาสูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสระธรรมอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะครับพศสองห้าห้าสองห้าหกสี่นะฮะขออภัยครับผม นะ ถ้าใครไปวัดหรือว่าไปที่วัดนะครับจะได้นะฮะ ถ้าไปใครที่ได้ไปกราบท่านนะครับ ท่านจะเป็นคนที่เมตตามากครับผมนะ ก็ขอบคุณนะครับที่เอาอ่า ให้สายสิญจน์ของผมให้ให้สายสิญจน์นะครับของครับผมนะฮะนี่ครับ นะครับ ตอนแรกครับผมได้แกะซีนไปแล้วครับซีลของผมได้ แปดจุดหนึ่ง ครับผมจำไม่ได้นะครับว่าผมได้จองเนื้ออะไรไว้นะครับ ก็ขออภัยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ โอเคนะครับผมโอเคครับก่อนอื่นเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้างในคืออะไรนะฮะไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมนี่ครับผมนะฮะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้เนื้ออะไรกันนะครับมาเปิดพร้อมๆกับท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ ไปกันเลย ปุ๊บ ฟึบ โอ้ หัวเลดนะฮะ โอ้โหแค่เห็นแค่ด้านนอกก็สวยแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะฮะ นี่นะฮะโอ้โหข้างในสวยมากครับอืม นะฮะ มาดูนะครับ นี่ครับ สวยงามมากจริงๆครับผม รายละเอียด เต็มฟอร์มมากครับ เป็นหัวเลดดัดมาแล้วนะฮะเนี่ย น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เลขสามครับผมโอ้ เลขสามใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิด ใช่ครับเลขสามครับ อัลปาก้าเลขสาม นะฮะแล้วก็จะมีโค้ดนะฮะ โค้ดอะไรสักอย่างนะฮะตรงนี้นะ เนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ข้างหลังจะเขียนว่ารุ่นแรกสองพยัคฆ์หลวงตาสูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสระธรรมอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครพศสองห้าหกสี่นะ เลขสามครับผมว้าวนี่ครับเนื้ออัลปาก้านะฮะ ไม่ลงยานะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่ลงยานะแต่ผมชอบอย่างนี้ฮะ โอ้ดูรายละเอียดนะครับโอ้โหถ้าลงยาสวยขนาดไหนเนี่ย นะฮะ ซึ่งผมไม่ผมไม่ได้จองลงยาไว้นะฮะแต่ก็ได้ประมาณนี้ก็โอ้โหสวยแล้วครับขอบคุณนะครับ สวยงามมากครับผมนะฮะมีเสือสองตัวนะฮะแล้วก็มี รูปใบหน้าของหลวงปู่นะฮะ แล้วก็จะเขียนว่าหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะฮะ สวยงามมากครับนะฮะมี โอ้โหนะฮะ โอ้นะฮะก็วันนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับขออภัยที่มีข้อผิดพลาดนะครับในการอัดวิดีโอของกระผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะต้องแก้ไขนะครับขอบคุณมากๆครับผมที่ยังติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม นะครับกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับขอบคุณครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับผมที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ